สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox แบบ Piggy ภาคสอง
กลับมาเรื่องต่อแล้ว
กลับมากับมหากาพย์น้องหมูนะคะที่เราเนี่ยต้องคอยจุกอยู่ตลอดเลยตั้งแต่ part ที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะโหดโหดโหดขึ้นมาเรื่อยๆนะและในครั้งนี้นะคะแป้งมีขนมสำหรับสายจุกนั่นก็คือนี่เลยทาโร่โรรสสาหร่ายเกาหลี item ลับสำหรับสายจุกทาโร่โรอันนี้นะคะทานได้ทั้งวันทั้งคืนตลอดเกมเลย
อุ้ยอยากกินอ่ะไม่แบ่งเลยนะ
อ่าอยากกินใช่ไหมอยากกินใช่ไหมงั้นเดี๋ยวฉันกินให้ดูนะ
เออ
อ้าว ชูดิง นี
เฮ้ย
่ ทาโร่โรของเราเดี๋ยวก็จะยาวทั้งหมดสองเมตรเลยหูยาวแบบนี้กินเท่าไหร่ก็ไม่มีเบื่อค่ะทุกคนก่อนจะเริ่มเกมฉันขอกินสักคำสองคำแล้วกัน
โอ้โห
โอ้ยอยากกินด้วยอ่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวให้ทาโร่โรเนี่ยเป็นสาย support สำหรับเกมเมอร์อยู่กับพวกเราตลอดเกมเลยพักตอนไหนเดี๋ยวกินตอนนั้นเลยเอาละพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเลยในเกมเลยดีกว่าค่ะไปเล
ไปเล
Yeah.
ไปได้ไปได้
ย
ย
เอาล่ะพวกเราเล่นสนุกกันได้หรือยัง นี่นายขี้โกงนี่ เอ๊ะฉันสังเกตเห็นรูอะไรบางอย่างตรงนั้นดูเหมือนว่าจะมีใครขึ้นมาช่วยพวกนายสินะ และยังไงล่ะพวกเราอะอยากจะออกไปจากที่นี่เต็มแก่แล้วด้านบนฉันมีอาวุธสังหารอยู่แต่มันก็คงไม่แฟร์และไม่สนุกฉันจะต่อให้พวกนายไปก่อนวิ่งไปเร็ว เอาล่ะทุกคนรีบไปหากุญแจเร็วฉันว่ากุญแจเนี่ยมันไม่น่าจะซ่อนไว้อยู่ในที่ลับตาคนหรอกนะนี่ไงเจอแล้ว
กุญแจแดงกุญแจแดง
กุญแจสีแดงมาเปิดประตูด้านหน้าเลยโหยนี่เราอยู่ในโรงงานของเจ้าวิลโลนะเนี่ยโรงงานนี้มีพวกกาดอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้พวกนายระวังตัวดีๆนะ
อุ้ยมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ปะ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  เฮ้ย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  เฮ้ยนั่นตัวอะไรอะทำไมขังอยู่ในนั้นอะช่วยด้วย
ไหนอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันออกจากที่นี่ไม่ได้
วิโลมา วิโลมา
เฮ้ยเฮ้ยพี่กิตพี่กิตวิ่งพี่กิตวิ่ง
แจงเลี้ยวขวา จุ๊บแจงเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
โอ้ my god
โอ้ no ตอนนี้เราขาดแคลนทรัพยากรมนุษย์แล้วทุกคนแยกย้ายกันไปหาของเร็วเราสูญเสียจุ๊บแจงไปเราจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จ ตอนนี้ภารกิจของเราก็คือช่วยคนในโรงงานจากอาวุธสังหารพวกเขาเนี่ยหนีตายขึ้นไปคนนี้เนี่ยต้องการบันไดเราต้องหาบันไดให้เขาก่อน ซึ่งใน part ที่แล้วเนี่ยทุกคนรู้หรือเปล่ามีน้องๆหลายคนพิมพ์มาบอกฉันว่าจริงๆแล้ววิโรธคือผู้หญิง พี่โมดูตรงนี้ดิมีเจ้าหมีถูกกล่องลังทับอยู่อ่ะฉันออกไปจากที่นี่ไม่ได้เอ้ยไอ้เจ้าอาวุธสังหารนั่นมันจะฆ่าฉันได้เดี๋ยวพวกเราจัดการเองเราจะหาขวานมาให้นะตอนนี้เราจะต้องไขกุญแจสีเขียวก่อนค่ะปั๊บและฉันเห็นอะไรบางอย่างตรงนี้อ่ะนี่มันถังดับเพลิงนี่พี่โมเราต้องใช้ทำอะไรอ่ะแสดงว่าโรงงานนี้อาจจะมีไฟไหม้อยู่นี่ไงฉันเห็นแล้วโอ้ใส่ครอกใส่ครอกเดียนโอ้โห
อะไรอะ เพื่อนออกมาเพื่อนออกมา
นี่อะ ช่วยเรียบร้อยแล้วโอเคเยี่ยมมีกุญแจอีกอันนึงนี่อีวาเกมเมอร์โอ้โหอึดสมชื่อเหมือนกันนะเนี่ยคนนี้พวกเราเอาของมาให้แล้วจริงเหรอเอามาเอามาเอามาฮึบเอ้ยฉันขอดับไม้หน่อยโอเคแค่นี้ก็หวานหมูมาเดี๋ยวฉันจัดการเองตีเข้าไปปั๊บ
เอ้ย
โอ้ยตอนนี้ไม่มีใครมาแล้วถึงเวลาการเติมพลังด้วยทาโรโรรสสาหร่ายเกาหลีกินแบบไม่เลอะมือ
โอ้โห นายกินไม่แบ่งเราเลย เพื่อนเพื่อนเร็วๆเราได้กลิ่นขาหนีบไหมแล้วเร็วๆ
ไม่แบ่งคนอื่นเลยนะ
แหมฉันก็แค่พักเติมพลังนิดเดียวเองทาโรโรอ่ะกินง่ายสะดวกไม่ต้องเลอะมือด้วยแถมยังปล่อยตอนเล่นเกมได้อีกด้วยนะสุดยอดใช่ไหมล่ะวู้ฮู้
แต่สล็อตเมื่อกี้ฉันเห็นตู้อยู่ข้างหลังนายอะตู้ที่ใช้ไขควงได้อะ
ฮะ จริงเหรอไหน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 เฮ้ยเฮ้ยฉันเจอแล้วตู้ที่ใช้ไขควงอันนี้นี่เอง
วิลโลไปหาสล็อตแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ฉันกำลังขายอยู่โอเคโอ้ขอบคุณมากเลยที่ช่วยฉันออกมาจากโลงศพฉันเจอบันไดแล้วโอ้โหกว่าจะเจอบันไดอันนี้แล้วนั่นมันอะไรเนี่ยเฮ้ยวิโรธมาเฮ้ยฉันเติมทาโร่โรมาแล้วพวกนายจะได้เห็นฝีมือของฉันเอาละพวกเราฉันจะวิ่งแบบสามร้อยหกสิบองศา
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
พลังแบบ super power ไงล่ะพลังเดินเร็ว วิ่งปั่นปั่นจิ้งหรีด มาแล้วมาแล้วมาแล้วยังเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นนะตอนเนี้ยมีใครเอาขวานไปจามหรือยังนี่ไงเจอแล้วในห้องสีส้มมีขวานอยู่ตรงไหนอะผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายพี่กิจถือดาบมามันจะช่วยฉันได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะเรียบร้อยแล้วเท่ากับว่าตอนนี้เราช่วยผู้รอดชีวิตออกจากที่นี่หมดแล้วไปที่ทางออกกันเถอะทุกคนไปไปไว้ไอ้โคลามา
เฮ้ยเรือขึ้นมาอย่าขึ้นมา
โอ้ ยพี่ลามาโอ้ย
เร็ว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 
เฮ้ยสวยแล้วไงพี่ไม้ตายจุ๊บแจงพี่บอกจากที่นี่แล้วพี่กินนำทางพวกเราไปมาเร็วมาเร็วทุกคนทุกคนประตูทางออกเปิดแล้วเอาพี่โบแล้วลากมาทำไมเนี่ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้เอาทุกคนเราเติมพลังด้วยทาโร่โรเฮ้ยฉันจะ
ไปไปไป
งแบบจูดวื
ไปฉันไปแล้ว
ด Yes! วู้ฮู้ โอ้ยเกือบไม่รอดแล้วเชียว
ขอบคุณพวกนายด้วยนะที่ช่วยพวกเราไว้ใช่ใช่ใช่
มันไม่จบแค่นี้หรอกนะ
เอ้ยเดี๋ยวเวโล
นายอย่าทำอะไรพวกเขาเลยนะพวกเขาช่วยชีวิตพวกเราแต่มันมันทำลายชีวิตฉันนะเฮ้ยฉันจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้เดี๋ยวก่อนสล็อตนายกำลังอยู่ในอันตรายเฮ้ยนี่พวกเด็กๆพวกนี้เป็นใครกันเนี่ยฮะ เฮ้ยต้องให้ฉันพูดอะไรอีกนักหนานี่ก็คือน้องสาวของซีซี่แกพลากพี่สาวคนโตไปจากพวกเขา พี่สาว ซีซี่มีน้องสาวด้วยอย่างนั้นเหรอ เอ้ยโอ๊ยนี่ใครทำอะไรแบบนี้เนี่ย ฉันไม่ยอมให้แกทำเรื่องเลวๆอีกแล้วเจ้าหมาไซบีเรียน ฉันฉันไม่รู้เลยว่าพวกเขามีน้องสาวฉันขอโทษ จีราฟตอนเนี้ยไม่เป็นไรแล้วนะถ้าเขาพักอยู่ที่นี่ล่ะก็ก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ
งั้นให้พวกเราช่วยดูแลไหมเนี่ยเป็นการขอบคุณนะ
ใช่พวกเราดูแลเขาได้นะแล้วพวกเราจะไว้ใจพวกนายได้ยังไงกันพวกนายเคยฆ่าเรามาก่อนนะ
วันนี้พวกนายทำให้เราเห็นแล้วว่าเราต้องสามัคคีไม่เข็นฆ่ากันไม่งั้นเรามันก็ไม่ต่างอะไรจากผู้ติดเชื้อเลย
ฉันคิดว่าถูกนะพวกเขาน่าจะสำนึกแล้วที่เนี่ยเก็บของไว้ตั้งมากมาย
ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่นี่เราน่าจะปลอดภัยกว่าเก่าแน่
ฉันช่วยพวกนายได้นะ
แล้วทำไมพวกเราจะต้องเชื่อนายด้วยล่ะใช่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 
กองทัพตอนนี้กำลังขึ้นเหนือไปเพื่อหาทางรักษาฉันได้ยินวิทยุถ่ายทอดสดสัญญาณมาน่ะ
แล้วทำไมพวกเราถึงไม่เห็นรู้เรื่องนั้นเลยล่ะครับหัวหน้า
นั่นน่ะสิคะ เรื่องนี้ฉันปิดพวกนายไว้เองล่ะเพราะว่าฉันปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่าจะตามหาน้องชายวิลเลียมก่อนถ้าเขาติดเชื้อฉันจะได้หาทางรักษาเขาได้ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าไม่ว่ายังไงเขาก็จากฉันไปแล้ว และตอนนี้พวกครอบครัวม้าลายน่าจะต้องการมันเพื่อพี่สาวของเขามากกว่าฉันไม่ควรทำแบบนี้เลยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่านี่มันไม่ใช่กับดัก
อืมใช่ใช่ใช่
ฉันจะไปกับพวกนายเองและถ้าเกิดว่ามีอันตรายอะไรแล้วก็นายใช้อาวุธของฉันฆ่าฉันได้เลย
ฉันว่าเราควรจะเชื่อใจเขานะตอนเนี้ยเราสูญเสียบางอย่างไม่ได้ต่อไปแล้ว
ฉันเห็นด้วยเราทิ้งเรื่องบาดหมางนี้ไว้ก่อนเถอะเรามาร่วมมือกันเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิมฉันจะให้โอกาสได้อีกครั้งนะเวโล
งั้น
เราจะช่วยซีซี่ได้ใช่ไหม เฮ้ยฉันคิดว่าน่าจะได้นะถ้าเกิดว่ามีทางรักษาน่ะปะพวกเราไปตามหายารักษากันเลยเย้ ยูฮู
โซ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 
คนพวกนี้ทำให้ฉันนึกถึงครอบครัวของฉันเอง ครั้งหนึ่งฉันยังมีน้องชายที่น่ารัก พ่อแม่ที่รักฉันมากๆ วันหนึ่งพวกตำรวจจับตัวพวกท่านไป โลกของพวกเราทั้งสองมืดมนไม่เหลือใคร จนกระทั่ง หิวไหมจ๊ะเด็กๆ นี่ฉันมีพายอร่อยๆมาให้นะ พี่สาวคนสวยช่วยพังกำแพงความเศร้าของพวกเราออกไป แต่ความสุขนั้นก็อยู่กับพวกเราไม่นาน เธอถูกเรียกตัวไปทำภารกิจอะไรบางอย่าง และเธอก็จากไป ไม่นะพี่สาว ไม่ อย่าจากพวกเราไป ตอนนี้เหลือเพียงฉันและน้องชายเท่านั้น ฉันจะเป็นเหมือนพี่สาวคนนั้นให้ได้เลย แต่มันติดอยู่ที่ว่ามันคงไม่มีวัน เพราะน้องชายของฉันได้หายตัวไป คิดถึงนะ วิลเลียม <laughs> เอาล่ะทุกคนมาถึงด่านที่เจ็ดกันแล้ว และดูเหมือนว่าเรามีทางที่ช่วยซีซี่ได้แล้วอะแต่ว่าต้องไปที่ท่าเรือ และมาดูสิว่าบอสด่านต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไร แต่ถ้าเป็นเรือเนี่ยฉันว่าอาจจะเป็นปลาฉลามหรือเปล่า เฮ้ย ใจจริงเนี่ยฉันก็อยากจะพาพวกนายไปอีทะเลอีกฝั่งนึงแหละนะ แต่ว่าเจ้าเสือนั่นอะมันดันเอาเรือฉันไปซะได้ เออ แล้วถ้าเราลองหาวิธีอื่นดูล่ะคะ มันอาจจะมีก็ได้นะ ฉันว่าเราห้ามยอมแพ้เด็ดขาด ที่นี่เนี่ยต้องมีเครื่องส่งสัญญาณหรืออะไรแน่ๆ ทุกคน let's go
ไปเลยช่วยกันหา
ไปไปไป นี่ก็เป็นถนนสายหลักที่ท่าเรือ จะมีร้านอาหารเต็มไปหมด ไม่แน่นะว่าในร้านอาหารอาจจะซ่อนกุญแจไว้ก็ได้ ทุกคนมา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 
เฮ้ยปีศาจมาปีศาจ
เฮ้ยปีศาจเหรอไหนไหนไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหย
เฮ้ยนี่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 
พระเจ้าช่วยนี่มันนักประดาน้ำยิงเลย ยิงเลย
เอ้
เอ
ยไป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 
อ เอาละด้านบนตรงนี้ต้องใช้กุญแจสีฟ้า
ฉันมีกุญแจสีฟ้า
มามามาร้านอาหารด้านล่าง ข้างๆเลยจุ๊บแจงพี่กิตดันไว้ก่อนนะยื้อไว้ก่อนอย่าให้มันมาตรงนี้ห้ามเข้ามาเด็ดขาดอีวาเกมเมอร์โอ้
เออ
อุ้ยหัวของนายนี่มันช่างเหมือนช็อกโกแลตชิพจริงๆนี่เขาใส่หมวกสีดำเฟลยไขเลยจุ๊บแจงไขเลย
ไปแล้ว
เอ อเปิดทางได้แบบนี้ก็สบายหรือโอ้โหยฮึบฝั่งนี้ไม่เชื่อมกันโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวหนึ่งเดินเข้ามาฉันจะตายไหมเนี่ยโอ้ยฉันเห็นมันฉันเห็นมันมันอยู่ตรงบันไดโอ้โหเฮ้ยไม่ได้การแล้วฉันจะต้องตื่นขึ้นมาและเติมพลังด้วยเจ้านี่ทาโรโรรสสาหร่ายเกาหลี เติมพลัง
โอ้โห
งา ม อืมอืมบู ตอนนี้ถึงเวลาในการเอาไอ้เจ้านั่นออกแล้วนะคะมันจะมีพวกเศษซากอาคารที่มันถล่มอยู่อ่ะ ฮึบโอเคพี่กิตมาแล้วแล้วไงต่ออ่ะเฮ้ยตรงนี้มันมีรู
เมื่อกี้เราไปหยิบปืนมาจากในห้องเนี้ยเพื่อน
โอเคถ้าอย่างนั้นจะรออะไรล่ะถ้ามีปืนสลิงกันแล้วก็พวกเราน่าจะเข้าไปในประภาคารได้ที่เหลือก็แค่ทรงตัวให้ได้เท่านั้นตืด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 
ทุกคนผม
เฮ้ย
ตืดตืด
ผมจะซุ่มยิงมันจากบนนี้
ได้เหรอพี่พี่โมเอาลองลองลอง หนึ่งสองสาม
เอ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โดนได้ไงวะน่ะ
สุดยอด ดีนะเนี่ยที่พวกเราเติมพลังไว้ฉันได้มาแล้วถ่านไฟฉาย มันต้องใช้ถ่านทั้งหมดสี่ก้อนทุกคนใครมีถ่านเอาออกมาใส่ในนี้เลย
อยู่ที่ผมกับจุ๊บแจง
ฉันมี ฉันมี
ใส่เลยจุ๊บแจงมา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 ขึ้นมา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 ตรงนี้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 
ตรงไหนตรงไหน ใส่แล้ว ใส่แล้ว
โอเคประภาคารเอ้ยฉันได้ยินเสียงแปลกๆ
อ๋อ
นี่มันเรือเมโดรานี่นะวู้ฮู้ เรือสำราญลำใหญ่ขนาดนี้น่าจะข้ามทะเลเหนือได้แน่ๆทุกคนพวกเราเข้าไปในเรือกันจุ๊บแจงมาจุ๊บแจงมาก่อนที่ไอ้ตัวนั้นมันจะตามเรามา
ชาโม่อะ
มันไปมันได้ผมอยู่
เอาพี่ชาโม
ฮะ พี่ชาโมเร็วเร็วรีบขึ้นเรือเร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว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 อย่าอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป วู้ฮู้ ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ
มันใครนะ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมูสกปรกฉันชื่อว่ากัปตันกาจี้แห่งเรือเมโดราและพวกเธอเป็นคนซ่อมประภาคารได้อย่างนั้นเหรอ
เออคือว่าพวกเราต้องการให้คุณช่วยนะครับ
ฮะนี่แกขึ้นเรือฉันมาแล้วมาขอให้ฉันช่วยเนี่ยนะที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่มูลนิธินะฟลอย
ฉันรู้นะแต่เราไม่มีเวลาแล้ว เราจำเป็นจะต้องไปที่ทะเลเหนือให้เร็วที่สุด
หาบ้าบอจริงด้วยเมโดราของฉันเนี่ยนะพวกนายจะบ้าไปแล้วเหรอฉันใช้น้ำมันเฮือกสุดท้ายเพื่อมาที่นี่ที่ท่าเรือแห่งนี้
ฮะนั่นก็หมายความว่าคุณไม่มีเชื้อเพลิงแล้วอย่างนั้นเหรอครับ
มันก็มีอะนะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะเอามา
หมายความว่าไงอะช่วยบอกพวกเราที
คือว่าตั้งแต่เดวี่โจนสาปโลกใบนี้ไว้ฉันก็เริ่มออกทะเลและฉันก็พบว่าเพื่อนของพวกเราหนึ่งในนั้นมีผู้ติดเชื้ออยู่ยังไงล่ะพวกเขาล้มป่วยแล้วก็ตายทีละคนทีละคน ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากขังพวกเขาไว้ชั้นล่างสุดของเรือและปิดตายมันไว้ไกลๆกับห้องเชื้อเพลิงสำรองน่ะ โอเคฉันเข้าใจแล้วถ้าเกิดว่าเราลงไปเอาเชื้อเพลิงมาได้แล้วก็ นายจะข้ามทะเลไปยังทะเลเหนือได้ใช่ไหม นี่เอาจริงเหรอมันอันตรายเกินไปลูกเรือของฉันอาจฉีกเธอเป็นชิ้นๆก็ได้แล้วนายคิดเหรอว่าพวกเรากลัวพวกติดเชื้อน่ะถ้าเกิดว่าพวกมันทำอะไรแล้วก็ฉันจะต่อยมันเลยเฮ้ยแต่ก่อนฉันก็คิดอย่างนั้นแหละนะแต่พวกนายอยากรู้ไหมว่ามันทำอะไรกับฉันบ้าง อย่าบอกนะว่าแขนของคุณน่ะ เฮ้ยแขนของฉันน่ะมันเกิดจากอุบัติเหตุในสระว่ายน้ำต่างหากล่ะ <laughs> ปะโถเว้ยเฮ้ยเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวฉันน่ะจะไปกับวิโร่เอง นี่อย่ามาขวางฉันดีกว่านะฉันอาจจะกลายเป็นผู้ติดเชื้อก็ได้นะ อืมฉันเข้าใจนะแต่ว่านี่เป็นหนทางเดียวในการที่จะรักษาซีซี่และเธอเป็นคนเดียวที่รู้ว่ายามันอยู่ที่ไหนเราจะให้เธอตายไม่ได้เด็ดขาดยังไงก็ตามถ้าพวกนายอยากจะตามไปก็อย่าขวางฉันละกัน งั้นโชคดีนะเจ้าหนูฉันจะปลดล็อกเรือนี้ให้พยายามอย่าไปเป็นอาหารปลาซะละ เย้ และแล้วนะคะก็เคลียร์ด่านเจ็ดไปเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เรามีเรือที่จะไปแล้วแต่ว่าติดอยู่แค่เราไม่มีน้ำมันเท่านั้นเอง
เย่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 
part หน้าเนี่ยแป้งคิดว่าต้องสนุกแน่ๆไอ้พวกติดเชื้อที่อยู่ด้านล่างเนี่ยอาจจะมีเป็นร้อยๆตัวก็ได้นะคะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอบคุณทางทาโร่โรมากๆเลยนะคะนี่ที่ทำให้เราเนี่ยมีพลังในการทั้งเคลียร์ด่านแล้วก็ทาโร่โรรสสาหร่ายเกาหลีนี่นะคะนอกจากจะอร่อยแล้วเนี่ยก็ยังสามารถทำให้เราเพลินกับการเล่นเกมโดยที่ไม่ต้องเปิดมือเลยไม่ต้องหยิบไม่ต้องจับอะไรด้วยซ้ำเนาะก็ดีมากๆเลยนะคะเล่นเกมไม่มีสะดุดเลยค่ะนี่ลองไปซื้อกันมาได้นะ
กินตอนไหนก็ได้นะผมว่าเรียนออนไลน์ดูหนังดูการ์ตูนได้หมดนะ
ใช่แล้วเจ้าเวลาไหนเนี่ยก็เคี้ยวเพลินนะคะกับทาโร่โรยาวสองเมตรเลยที่สำคัญนะตอนนี้เนี่ยทางทาโร่นะคะเขาใจดีมากๆเลยเขาแจกสติกเกอร์ไลน์ของทาโร่โร The Gang ด้วยนะคะแบบฟรีๆเพียงแค่เพื่อนๆ add ไลน์ทาโร่เฮลตี้นะคะก็สามารถรับฟรีไปเลยสติกเกอร์น่ารักน่ารักค่ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราทั้งหมดต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไปซื้อมาทานกันเยอะๆนะคะรสนี้เนี่ยอร่อยมากพี่แป้ง confirm เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายวู้ฮู้
แบบนี้ปั๊บ และที่เหลือก็แค่สร้างเสียงเท่านั้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ว้ายโอ้สะดุดโอ้โหอู้ใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ตัวหงิกเฮ้ยเราไม่มีเชือกแล้วเรารีบเข้าไปข้างในเถอะ